ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA มาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะคะก็มีของที่น่าสนใจเข้ามาอีกแล้ว มาดูในทางด้านของกิจกรรมกัน นักแข่งเขามาทำอะไรกันนะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นกิจกรรมแจกกล่องนะคะ เพื่อลุ้นรับชิ้นส่วนไปแลกเป็นแพ็คเสียงของเรานักแข่งทั้งสี่ท่านเลยนะคะ เริ่มจากคุณโวกี้ใช้ชิ้นส่วนเนี่ยเหรียญนะคะในการแลก แปดร้อย ชิ้น เยอะมาก ไมโครบอยนะคะใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้น นี่ทีเด็ดอยู่นี่ จีเนย ไทยแลนด์ <laughs> หรือคุณโก้นั่นเองนะคะ ใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้น คนสุดท้ายนะ ไคดูลานนะคะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ ชิ้น กิจกรรมนี้เขาจะมีแจกทุกวันจนสิ้นสุดกิจกรรมนะคะ เพียงแค่เราทำภารกิจที่เขาระบุมาให้นะ ไม่ยากเลยนะคะ แต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะสุ่มเหรียญให้นะคะ หนึ่งถึงสี่ เหรียญด้วยกัน คำนวณดูแล้วนะคะ หากจะใช้แลกทั้งหมดเนี่ยจะใช้ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชิ้นเลย ซึ่งเยอะมากๆ HUKEE เพิ่งนึกขึ้นได้นะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยนำผู้เล่นจากต่างประเทศแล้วก็ของคนไทยเนี่ยมาทำเป็นแพ็คเสียง ซึ่งของคนต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นภาษาของบ้านเกิดเขา ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยHUKEEก็จะมาสุ่มเพื่อมาแลกเสียงของ จี ไนน์ นั่นเองนะคะ หากว่าเราทำกิจกรรมจนครบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะได้ประมาณ แปดสิบ กล่องนะคะ ก็ราวๆ หนึ่งร้อย กว่าชิ้น ถ้าใครไม่รีบก็เก็บภารกิจไปก่อน รอวันสุดท้ายค่อยมาสุ่มเพิ่มเติมจากร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะคะ ซึ่งเขาจำหน่ายกล่องละ สิบ ยู ซี เดี๋ยวคีก็จะมาสุ่มกันเลยเพื่อรีวิวแพ็คเสียงของ จี ไนน์ ให้ได้ฟังกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะยี่สิบ กล่อง ได้มา สามสิบหก ชิ้น หืมหนึ่งร้อย กล่องนะ คำนวณคร่าวๆนะ ก็คือประมาณ หนึ่ง กล่องต่อ สอง ชิ้นนั่นเองนะ ไม่น่าจะพอ อีกร้อยหนึ่ง เฮ้ย รอบนี้ทำไมได้ร้อยเก้าสิบ เกือแค่ว่า หกร้อยสามสิบเก้า ยังขาดอีก โอ้โห น่าจะครบแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชิ้น โอ้ แลกได้แล้วนะคะ เขาไม่บอกเลยนะว่าแต่ละแพ็คเสียงเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่เสียงนะคะ จี ไนน์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นแรกเลยนะ ได้มาแล้วนะคะ เสียงของคุณโก้ การที่เราจะไปตั้งค่าเสียงหรือกดฟังเสียงที่เราได้รับนะคะ เพียงแค่จิ้มเข้าไปตรงคลัง กดตรงที่รูปไมค์นะคะ ก็จะมีแพ็คเสียงต่างๆที่เรามี กดเลือกคุณโก้นะ มีทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เสียงเลยนะคะ คุ้มมากๆ อื้อหือ
เดี๋ยวลุยเอง เดี๋ยวคุ้มกันให้ ลุยกันเลย เดี๋ยวระวังหลังให้ ระวังถูกซุ่มโจมตี ทุกคนรวมตัว ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
แยกกันเข้าไปในห้อง ชาร์จ คุ้มกันให้หน่อย ขอปืนหน่อย มีคน อย่ายิง หมอบลง อย่าเพิ่งรีบ ก้มต่ำ ก้มลง มีคนอยู่ข้างหน้า มีปืนนะ รอก่อน ฉีกไปทางซ้าย ฉีกไปทางขวา พวกมันกำลังมา ยิงตัวไกลก่อน ทุกคนเล็งไปที่ตัวหัวหน้า โจมตีที่จุดอ่อน ถอยกลับมาตั้งหลักก่อน ถอยออกมา ไปตรงจุด mark รีบเข้าวงเร็ว หารถเร็ว มารวมกันที่นี่ ถอยก่อน เก็บ airdrop ไปกันก่อนเดี๋ยวหาลงเข้าไปเลย ขึ้นรถ ข้างหน้าอันตราย จอดรถขวางสะพานไว้ อยู่ข้างหลังฉัน เดี๋ยวขับเอง ปล่อย airdrop ไป หาที่กำบัง เล่นตามขอบวง เข้าบ้านก่อน พวกมันกำลังมา ป้องกันพื้นที่ตรงนี้ไว้ หยุดก่อน อย่าเพิ่งขยับ ทำได้ดีมาก ขอโทษ ไม่เป็นไร หยุดอย่าเพิ่งยิง ทีมเดียวกัน ระวังรอบๆด้วย ขอยาหน่อย ขอกระสุนหน่อย มีกระสุนนะ ขอ scope หน่อย อย่าเพิ่งยิง ไปกินไก่กัน เข้าวงแล้วปั๊มยา เข้าวงแล้วหมอบไว้ เชื่อใจฉันได้ เจอของแล้ว มียานะ มี scope นะ เปิดไมค์กันหน่อย โอเค ไม่นะ ขอบคุณ คนล้ม หลบให้ได้ ช่วยด้วย กำลังถูกล้อม ฉันถูกยิง ทางนี้ ช่วยด้วย กำลังถูกล้อม
โทนเสียงน้องนี่คือแบบเป็นโทนระดับเดียวกันหมดเลยนะคะ เหมือนโดนบังคับมา เอ็นดูอะเสียงน้องแบ๊วจัง ใดๆคือเสียงเยอะมากๆ ส่วนแพ็คเสียงของนักแข่งท่านอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีจำนวนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยน่าจะเป็นภาษาบ้านเกิดของแต่ละคนไปเลยนะ HUKEE ก็เลยไม่ได้ทำการสุ่มนะคะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะ ก็เลยไม่ได้รีวิวของนักแข่งท่านอื่นๆด้วย ส่วนที่สุ่มไปนะคะ ก็เสียอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ยู ซี หรือ สามร้อยแปดสิบ กล่องนั่นเองนะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับเสียงถึง เจ็ดสิบเจ็ด เสียงเลย น้อยนิดนึงอ่ะ น่าจะมีแบบทะเลนทะเลนหรือว่ากวนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์กันมา เติมเกมคิดถึง Gas Top Up ติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆได้ที่ทางเพจเลยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย